ลุก
Channel.
ครับผมต้องขอสวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นะครับผม วันนี้ก็ได้นำเอาเกมการเล่นของ เอ ไอ กับผู้เล่น PlayOK มาฝากเพื่อนๆกันเหมือนเดิมนะครับ ในกระดานนี้ เอ ไอ เป็นหมากสีแดงครับ ส่วนหมากสีขาวเป็นของผู้เล่น PlayOK เอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เดี๋ยวมันตีห้างเราไปเริ่มรับชมรูปแบบการเข้าตีของ เอ ไอ แล้วก็รูปแบบการเข้าตีของผู้เล่น PlayOK ในกระดานนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอาละครับ ดูว่าในกระดานนี้ จะมีรูปแบบการบุกแบบไหนให้เราได้ ศึกษากัน เอ ไอ ขึ้นเม็ด โดดม้ามาครับ ดูว่ากระดานนี้ จะผูกหมากเล่นกันแบบไหนในรูปแบบไหนให้เราได้ศึกษากัน เฉียงเม็ดขึ้นมาสำหรับหมากขาว เอ ไอ ขึ้นโคนครับ เอจะเล่นแนวไหนครับเนี่ยครับยันเบี้ย เม็ดนำโคนครับสำหรับ เอ ไอ โอ้สองเบี้ยมาครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จะเป็นม้าขวาหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ จับม้า โดดมา มาแล้วครับเม็ดประจำตำแหน่ง เอ ไอ ขึ้นโคน เอ ไอ ปูสองเบี้ยริมกระดานฝั่งซ้ายครับปีกซ้ายขึ้นไป น่าจะเตรียมตัวนำโคนขึ้นไปผูกครับสำหรับ เอ ไอ เอาละครับส่วนผู้เล่น PlayOK เอ เล่นหมากลักษณะนี้เป็นม้าเทียมหรือหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละครับโดดม้ามาเทียมครับ เอ ไอ เออผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ก็ยังเฉยๆครับยังไม่ทำอะไร เล่นเบี้ยก้ามปูริมกระดานฝั่งขวา เปิดเป็นเบี้ยก้ามปูริมกระดาน ปีกขวา ผู้เล่น PlayOK เรียกยัน เอ ไอ โดดม้าขึ้นมา โยงขวา เอาครับโดดม้าบุกขึ้นมาสำหรับผู้เล่น PlayOK เห็นอะไรหรือเปล่าครับสำหรับม้าตัวนี้ จังหวะนี้ เอ ไอ เลือก เล่นโคนครับเลือกนำโคนขึ้นมาผูกเบี้ยปีกซ้ายไว้ ถอยม้าครับแม่เตรียมตัวจะนำม้ามา ลงบ่อครับสำหรับหมากขาวเตรียมเพื่อรอจังหวะรอเผื่อมี ลุกเคิงลุกคาดนะครับ สำหรับผู้เล่น POK นะครับ กินตัดเข้าไปสำหรับ เอ ไอ จังหวะนี้ผู้เล่น POK ต้องใช้เบี้ยขึ้นมากิน นะครับยัง คง ไม่มีอะไรครับช่วงนี้ ดูว่า จะถอดหมากผู้เล่น POK ด้วยวิธีไหนครับ เอ ไอ ผูกเรือครับหมากขาวจังหวะนี้ เอ ไอ นำขุนเข้าไป นะครับกดเรือ จังหวะนี้ เอ ไอ ครับเลือกโอ้โหนำเรือมาตำแหน่งนี้ครับ สถานการณ์ทางปีกซ้ายนั้นรู้สึกจะตึงเริ่มตึงเครียดครับผม นะครับเดินเรือมากดต่อผูก เอ ไอ ไว้ครับ ดูว่าจะมีแต้มอะไรให้เราดูหรือเปล่าครับสำหรับผู้เล่น POK ตอนนี้ เอ ไอ ก็ยังดูเชิงครับไม่รู้ว่าจะบุกผู้เล่น POK ด้วยวิธีไหน ถ้าใครพลาดก่อนก็โดนแล้วครับผมจังหวะนี้ โดนหมัดน็อกแล้วครับ ดูว่าใครจะ โดนหมัดน็อกในกระดานนี้เตรียมตัวซ้อนเรือครับสำหรับ เอ ไอ ถอยขุนเปิด คลองเรือครับสำหรับสำหรับแต้มนี้จังหวะนี้ของผู้เล่น POK หมากขาว เอ ไอ ซ้อนเรือครับ เอ ไอ เห็นอะไรครับเนี่ย อืมจะมีการแลกลงแลกเรืออะไรกันหรือเปล่าครับจังหวะนี้ปีกซ้าย เลี้ยวขุนหลบมาปีกขวาครับสำหรับ ผู้เล่น POK เน้นเหนียวไว้ก่อนครับเอาครับจังหวะนี้เปิดโคนขึ้นไป เตรียมตัวนำมาจับเบี้ยขาดตรงนี้ครับ น่าจะมีการแลกเรือครับจังหวะนี้ เอาละครับเปิดก่อนนะครับสำหรับผู้เล่น POK ปาบเข้าให้ เอ ไอ ครับต้องใช้เรือกิน จังหวะนี้ จังหวะนี้ผู้เล่น POK ถอยเม็ด มาป้องกัน ไม่ให้เรือเข้ามาลุกล้ำครับ จับกินเบี้ย ต้องเรือนำเรือมาผูกครับจังหวะนี้แม่โอ้โหอุตส่าห์กดต่อขุน ของ เอ ไอ ไว้ตั้งนานครับแม่ต้องมาผูกเบี้ยตรงนี้ไว้แม่เสียจังหวะครับ เอาละครับ เอ ไอ กระดื้อโคนขึ้นไปปีกซ้าย เอาละครับ เสริมการป้องกันให้กับ แนวหลังครับสำหรับเรือ ตรงนี้ เอ ไอ เปิดเบี้ยกลางกระดานขึ้นไปครับ ทำไงครับผู้เล่น POK ตัดสินใจครับ ถอยโคน อาจจะเตรียมลำเลียงโคนขึ้นมา ช่วยกลางกระดานครับสำหรับโคนตัวนี้ เอ ไอ โอ้โหไม่สนหน้าอินหน้าพรหมครับผู้สี่เบี้ยขึ้นไปเลยจังหวะนี้โอ้โห รุนแรงเหลือเกินครับสำหรับ damage สี่เบี้ยตัวนี้ เอ ไอ ดูว่าผู้เล่น POK จะใช้วิธีไหนในการจัดการครับเนี่ย โอ้โหหมากรุกนั้นนี่ถ้าตัดสินใจผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยครับ อาจจะพลิกทั้งกระดานเลยทีเดียว จังหวะนี้ เอ ไอ เลือกทิ่มเบี้ยสูงขึ้นไป ชิงอาณาเขตพื้นที่ กลางกระดาน จังหวะนี้ผู้เล่น PlayOK ครับตัดสินใจครับทำลาย เบี้ย เอ ไอ แม่จังหวะนี้เป็นการตัดสินใจที่ดีหรือเปล่าครับเนี่ย การกินเบี้ยตัวนี้ของผู้เล่น PlayOK นี่ไม่น่าจะเป็นผลดีสำหรับหมากขาวนะครับเพราะว่า ถ้าผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นนะครับว่า เอ ไอ นั้นสามารถที่จะเจาะเข้าไปได้นะครับผมมีแต้ม มีแต้มทำคาดเรือนะครับทำคาดโคนนะครับจังหวะนี้ คิดว่าน่าจะไม่เป็นผลดีครับสำหรับจังหวะนี้ของหมากขาวของฝั่งผู้เล่น PlayOK นะครับเดี๋ยวก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษากันครับสำหรับจังหวะนี้ เอ ไอ ครับ เห็นช่องครับผมใช้ม้ากินเข้ามา ป้าเขาให้ ผู้เล่น PlayOK สวนครับจังหวะนี้ กินเบี้ยสูงเข้าไปโจมตีม้า แน่สงสัยลืมมองแต้มคาดนะครับผม เอ ไอ ได้จังหวะครับ กินโคน ทำคาดเป็นหนึ่งที อันนี้ที่นำมาลงให้เพราะว่าเป็นกรณีที่น่าศึกษานะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยนะครับผม สำหรับผู้ที่มีความชำนาญแล้วก็คงจะเป็น จังหวะที่ธรรมดาธรรมดานะครับ จังหวะนี้ผู้เล่นโอเคต้องจำใจครับถอยเรือ เอ ไอ ก็ กินโคนไปตามระเบียบ ป้าเขาให้ดูว่า เอ ไอ นั้นจะชักม้ากลับด้วยวิธีไหน จังหวะนี้ผู้เล่นโอเค ทิมเบี้ยสูงขึ้นมาโจมตีเม็ด ช็อตนี้ เอ ไอ ตัดสินใจ แลกเม็ด โอ้โหเอาผู้เล่นโอเคครับ ยังไม่กินเม็ดครับผมเลือก เดินขุนมา จะกินม้าของ เอ ไอ เอ ไอ ว่าไงครับ เอ ไอ โดดหนีเพนครับโดดม้าเพน เดินเรือมาเส้นนี้ครับ ผูกเม็ด เอ ไอ สังหาร เบี้ยสูงของฝั่งผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้โอ้โห สร้างทางหนีให้กับม้าตัวนี้แบบสวยงามครับสำหรับ เอ ไอ โดดม้าหนีครับพร้อมกับเป็นการกินเบี้ยอืมเอาละครับ เป็นช็อตที่น่าศึกษาครับเอาครับโดดม้ามา จะจับกินเบี้ยตัวนี้ เอ ไอ ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ โอ้โหเอาละครับ ใช้เรือมาตำแหน่งนี้ จับกินเบี้ยเหมือนกันครับ เป็นการกดต่อขุนของฝั่งผู้เล่น PlayOK ด้วยนะครับเรือตัวนี้ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากครับเอาละครับ ถอยโคนมาโจมตีม้าจังหวะนี้ ตัดสินใจถอยม้า เอ ไอ ทิมเบี้ยสูงขึ้นมา ทิมไล่ม้าซะหน่อยครับสำหรับจังหวะนี้ของฝั่งผู้เล่น PlayOK โอ้โห เอ ไอ ครับไม่ถอยม้าหนีครับผม เอ ไอ เลือกจับม้าตัวนี้ทำมาตีลุกครับ ถอยมานี่ครับโอ้โหดุเดือดมากครับ จังหวะนี้กิน เลือกใช้ม้าตัวนี้ครับกินขึ้นมา เดินเรือครับ เอ ไอ กินเบี้ยขาดของฝั่งผู้เล่น PlayOK เป็นการกดหน้าขุนไปเลย ตอนนี้สถานการณ์นั้น เอ ไอ เป็นต่อครับ ผู้เล่น PlayOK หมากขาวนั้นเป็นรองครับดูว่าจะมีรูปแบบการ สวนกลับด้วยวิธีไหนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ครับจับกินม้า โอ้โหจังหวะนี้ ดูว่าจะยังไงครับผู้เล่น เอ ไอ ถอยโคนผูก พยายามขึ้นโคนครับสำหรับ เอ ไอ บีบ เรื่องเรือกดต่อขุน โอ้โหกดต่อขุนลักษณะนี้ดูว่า สุ่มเสี่ยงมากครับ หงายเบี้ยตีลุก หลบมานี่ครับ โอ้โหเอาละครับ จะไปยังไงต่อครับสำหรับ เอ ไอ เดินเรือมาฟาดลุกจังหวะนี้เข้าไป อือหือ ด้านหน้านะก็ติด เบี้ยนะครับเบี้ยหงาย โอ้โหจังหวะนี้ตัดสินใจใช้เม็ดมาป้องกันปีกขวาครับปีกซ้าย เอาละครับ โดดม้ามาอีกโอ้โหจังหวะนี้ สวยงามมากครับจับม้าตัวนี้ขึ้นมา ทำลูกค้าที่จังหวะนี้ครับแม่ ก็จบกันที่จุดนี้เลยครับผม เป็นการขอยอมแพ้นะครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ก็ ยาวแล้วครับผมโดนจับทำลูกค้าอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบการบุกที่น่าศึกษาอีกอีกหนึ่งกระดานนะครับสำหรับเออหมากรุกไทยในกระดานนี้เอาไว้ให้กับผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้ศึกษากันนะครับ ทั้งรูปแบบการผูกหมากต้นกระดานแล้วก็รูปแบบการขยายหมากในกระดานนี้ก็น่าจะประโยชน์ได้บ้างสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยแล้วก็สนใจที่อยากที่จะ หาแนวทางในการเล่นหมากรุกไทยนะครับ